คืนนี้ คล้ายๆเสียงปืนเลยนะครับผม คิดว่าจะไม่มาแล้วเนี่ย
มาดิมาดิมาได้ไง
เอายังไง รอพี่ข่าวคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวกินข้าวยัง
เอาดิ ไก่
อย่างร้อนเลย หนาวบอกไม่ถูกเลย
โอ้หนาวอ่ะ
ถ้าหากติดนี่น่าจะติดพวกปลาตัวเล็กหรือมั้งพี่ข่าว
ใช่พุทธเดี๋ยวไปปองอ่ะแป๊กบุ้ม
สวัสดีครับพี่ๆยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของพุฒิชุพงษ์พาเดินป่านะครับ และในวันนี้ผมจะเดินทางไปยังกระต๊อบที่ ปลูกสร้างอยู่ในป่าลึกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูกันเพราะว่ากระต๊อบหลังนี้มันอยู่ไม่ห่างไกลจาก กระต๊อบบ้านป่าที่พี่ขาว อาศัยอยู่แล้วก็ได้ปลูกผักไว้นะครับแต่ว่าวันนี้ ผมมาหาพี่ขาวเนี่ยพี่ขาวไม่อยู่นะครับคาดว่าน่าจะไป ฟันไร่หรือว่าไปเก็บผักอะไรแถวๆในป่าในดงนี่แหละนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เพราะว่าผมผ่านไปผ่านมาค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ไม่ได้ เข้ามาดูอย่างจริงๆจังๆเลยนะครับผม ซึ่งอยู่ทางด้านนี้ครับพี่ๆ ในการกลับมาครั้งนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนจะมีการ ถาง หญ้านะครับต่างๆค่อนข้างเตียนเลยเพราะว่าแต่ละรอบที่มานี่มันจะรกไปหมดเลยนะครับ รู้สึกเหมือนเจ้าของ ที่กลับมาเนี่ยเขาน่าจะมาทำความสะอาดรอบๆกระต๊อบในบริเวณพื้นที่นี้ด้วยนะครับ กระต๊อบหลังนี้ที่ผมจะนอนกันในคืนนี้นะครับเป็นกระต๊อบของคุณลุงท่านหนึ่งที่ผม เคยเจอแกผ่านๆนะครับซึ่งแกเนี่ยน่าจะนานๆกลับมาทีหนึ่งนะครับอย่างไร่แกที่นี่ โดยที่ไร่ที่นี่ก็ปลูกของกินไว้หลายอย่างเลยนะครับ ที่ผมเดินมาเนี่ยเจอทั้งต้นมะม่วงนะครับแล้วก็ ต้นขนุนขนุนนี่ปลูกไว้หลายต้นเลย นะครับผม ขนุนต้นนี้ในครั้งที่แล้วผมยัง มาดักกระรอกกับพี่ขาวนะครับแล้วก็ได้ด้วยนะครับพี่ๆได้กระรอกไป2ตัวเลยนะครับต้นนี้ ในตอนนั้นเนี่ยคือขนุนลูกใหญ่แล้วก็สุกละ แต่ในตอนนี้เหมือนเริ่มออกลูกอยู่ นะครับลูกเล็กๆเลย แล้วก็มีพวกต้นมะม่วงต่างๆ แล้วก็ต้นกล้วย ปลูกของกินไว้รอบเลยนะครับผม โดยคุณลุงแกน่าจะ เหมือนนานๆมาครั้ง หรือว่าอาจจะมาเก็บลูกหมากนะครับผม เพราะว่าลูกหมากแถวเนี้ย น่าจะเอาไปขายต่ออีกทีนึงนะครับ ให้แม่ค้าพ่อค้าตามร้านค้าที่รับซื้อนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะอาศัยนอนกันที่นี่ไปก่อนนะครับพี่ๆ ในช่วงนี้เองสภาพอากาศในป่าแถวติดกับเขตชายแดนค่อนข้างเย็นเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาหาพี่ขาวชวนเข้าป่า แต่ว่าดันไม่เจอพี่ขาวนะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวนอนกันที่นี่แหละคืนนี้ พี่ๆได้ยินเสียงมันที่ผมได้ยินหรือเปล่านะเมื่อกี้เนี่ย คล้ายๆเสียงปืนเลยนะครับผม จะย่างแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพี่ๆ ต้องใช้ ถ่านไฟอ่อนๆสักนิดนึงนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ เริ่มที่จะเย็นเข้ามามากๆแล้วนะครับ พระอาทิตย์จากหลังเขาด้านบนนี้ ตอนนี้หายไปแล้วนะครับผม ค่อนข้างเงียบเลยนะครับสำหรับ ที่พักตรงกระต๊อบจุดนี้นะครับ หลังจากที่ได้ยินเสียงปืนไป ไม่รู้ว่าเป็นปืนของคนที่มาล่าสัตว์หรือเปล่านะครับ หรือ ของใครก็ตามแต่ไม่รู้เช่นกันครับพี่ๆนอนในคืนนี้ ก็ ต้องดูไปด้วยนะครับ ฟังไปด้วยอาจจะมีใครเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่าในจุดนี้มันก็ มีคนผ่านไปผ่านมาอยู่เช่นกันนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมเจอผลไม้กินได้ชนิดหนึ่งนะครับ นี่เนื้อสัมผัสเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือเจ้าสตรอเบอรี่ป่านะครับ รสชาติจะออก หวานอมเปรี้ยวนะครับ แต่ว่าจะเปรี้ยวมากกว่า ลำต้นเขาต้นใหญ่มากเลยนะ นี่เลยครับพี่ๆ ลูกกลมๆน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะครับ
น้ำยา โยโยสักวิซ่า
ฮะ ตะกุยซะ
เอ้ยไม่ถูกเว้ย
โอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
้ คิดว่าจะไม่มาแล้วพี่ขาว
อะ
คิดว่าจะไม่มาแล้วเนี่ย
มาดิมันมาดิมันมาได้ไง
<laughs>
เท่เลยใส่ชุด
รอตั้งนานหิวข้าวยัง
ดูแล้วเอาแกงมาด้วย
เอาแกงมาด้วยว้า
ใช่
วันนี้ผมก็ย่างไก่อย่างเดียวนะ แล้วก็มีแกงหน่อไม้เปรี้ยว พอไหม
พอละ
พอละ นี่แต่งตัวจะไปไหนเนี่ยหล่อเลย
เออชุดขาวทำงาน
<laughs> อ๋อ
มันคันนะเสื้อผ้ามันคันมากเลย
เหรอ
มันดมไอ้เนี่ยมันคันคันสุดเลย
หิวข้าวยัง
ยังใกล้แล้วล่ะ
ไกลแล้วใช่ไหม <laughs> นะครับพี่ขาวจะมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินข้าวกับผมด้วยนะครับค่ำคืนนี้
ใช่ครับ
ผมได้เตรียมแกงแล้วก็ย่างไก่ อันที่จริงเราได้นัดกันไว้แล้วนะครับแต่พี่ขาวเขา ติดธุระในการทำงานนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะต้องเข้าไร่นะครับเก็บผักอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หิวยังพี่ขาว
ต้อง เก็บพริกก็จะ
ราคาดีไหมช่วงนี้
พริกพอได้อยู่
เหรอ
เราต้องเก็บตั้งแต่ไอ้ตี 5เริ่มเก็บแล้วเพราะว่า ถ้าเก็บตอนเช้าอ่ะไม่ได้ มันย่อยมันยาว อะไรคุยดีอ่ะอะไรอ้วน น้ำหนักไม่มี
มันจะ น้ำหนักไม่มี
น้ำหนักเลย
มันจะทำให้มันเบานั่นเองนะ
ใช่ ถ้าเก็บเช้าอ่ะน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นหน่อยนึง
เอายังไง รอพี่ขาวคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวกินข้าวยัง
เอาดิ
มาดิ เดี๋ยวจะกินข้าวกันแล้วนะครับพี่
ไป
FC ตอนนี้เนี่ยผมเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วไม่ว่าจะไก่แล้วก็หุงข้าว นะครับรอพี่ขาวคนเดียวเลยตอนนี้ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ
อันนี้มาเดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวทำให้กิน ซื้อไอ้เบือไอ้เศษเนื้อมันสักครึ่งโลก็พอ
ได้
ต้องใส่กระบอกไม้ไผ่
เศษเนื้อใช่ปะ
ใช่ก็พอแล้ว
ครึ่งโล
ครึ่งโลพอ
เดี๋ ยวจัดให้เลยนะถ้าผมซื้อมา
เออจัดเต็มที่แล้วเดี๋ยวพี่โทรหาก่อนนะ ใช่ใช่ใช่
นี่แกงอะไรพี่ขาว
ฟักทอง
ฟักทองใส่อะไรเนี่ย
ใส่หมูใช่
อ๋อเนื้อหมู
หากินอะไรไม่ทันเลย
<laughs> ช่วงนี้เขาจะไล่อย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่ไม่ทันเลย
นะครับส่วนนี้เป็นแกงหน่อไม้เปรี้ยว
อืม
มาเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันต่อจากนี้แล้วนะครับหิวมากๆเลยรอพี่ขาวเนี่ยตั้งแต่ช่วงเย็นเลย
อยู่
นะครับไปพี่ขาว
เมื่อกี้เอาพี่เอาช้อนผมใช่ช้อนอ่ะ
ช้อนเหรอ
ใช่
ช้อนผมน่าจะตักข้าวอยู่เนี่ย เอาไว้ตักเนื้อแกง
ตัดเลย พอกินไหมเนี่ย
กิน
พี่ก็ไม่รู้นะว่าพี่กินข้าวจุดนะ
โอเคกินให้หมดเลยเนี่ยจัดมาวันนี้
เฮ้ย ไม่เหลือหรอก
<laughs> อันนี้ไก่นะครับพี่
ไก่
อย่างร้อนเลย
นี่บอก
ร้อนมาก
พี่อยู่ในป่าเนี่ยอยู่ในป่านะ
คืนนี้นอนกับผมปะ
ดูก่อน
ดูก่อนเหรอ
เข้าหมดเหรอ
มีอยู่อย่างนึงหม้อสอง
อืม
เฮ้ย นี่ฟักทองอะไรเนี่ย
ผสมเรียนมันหวานติดปาก อยู่กินดูรู้เลย มาขนาดไหน ความมันเขาหวาน
มันมากเลย
มันหวานติดปากอ่ะ
<laughs>
จริงๆ ติดฟันเลยอ่ะ
ฟันติดฟันเลย
ใช่ เชอก็ไม่มี เชอก็มีด้วยในอยู่ในข้าว
ช้อนมีแต่ว่าเราไม่กินไง วันนี้เราจะกินแบบ
เออสิ
อยู่ป่าอยู่ดง
หนาวจัดอะ หนาวมากเลย หนาวบอกไม่ถูก
หนาวบอกไม่ถูกเลย
หนาวอ่ะ
<laughs> หนาวจนบอกไม่ถูกนี่น่าจะ
หนาว
เดี๋ยวรู้
เราก็รู้
เมื่อคืนนี้เดี๋ยวรู้ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จกันไปแล้วนะครับ พี่ขาว ได้เตรียมแกงมาถ้วยหนึ่ง จะเอาไปให้ใครนะพี่ขาว
ไปเข้าน้าครับน้า
ให้น้าเขาใช่ไหม
ใช่ครับ น้าเขาอยู่ข้างล่างนู่น
ซึ่ง
น้ำตกนู่นครับ
อ๋ออยู่ไร่ด้านล่างนู้นเอง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะ ไปให้น้าเขานะครับซึ่งแกเนี่ยอยู่คนเดียว นะครับผมน่าจะ เขามาทำไร่เหรอพี่ขาวหรือว่า ทำอะไรไม่รู้
เขามาขุดขมิ้น
อ๋อขุดขมิ้น
ใช่
ไปเดี๋ยวจะนำแกงไปให้น้าเขาด้วยนะครับเพราะพี่ข่าวบอกว่า แกเดินลงมาวันนี้เนี่ยระยะทางค่อนข้างไกลเลย นะครับแล้วก็นอนคนเดียวด้วยนะครับ ยังเพลิงสังกะสีด้านล่างนู่น
รู้ตัว
เป็นไรพี่ขาว
พ่อไปไหน
<laughs> เมื่อกี้เหมือนยังได้ยินเสียงเลยนะ
ไปดีกว่า เนี่ย
อ๋อ แกอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่
โอ้โห กองไฟ ยังติดใหม่ๆเลย
ไปไหนวะ
แต่ไม่รู้ว่าตัวเจ้าของอยู่ไหน ไม่มีเหรอ ไม่อยู่เหรอพี่เขา
อยู่นู่นเหรอ อยู่นู่น 我破坏现在咋地的？
มีย่าบังโจ
有
<laughs>
有了，
อ๋อ
เราได้โง่
อันนี้เป็นไอ้โง่
这是不带我，不，
เออ
นางมีว่าบังโจ
เอาเหมือนกันก็
ไหนอังมีประเดะ
哎啊，也是阿发，
เอาแกงมาให้ด้วย
เดี๋ยวก็ ถูกเยอะ เอาน้องไปเอากลุ่มมันเนี่ย
นี่นะเขา ดักปลานะครับ ถ้าหากติดนี่น่าจะติดพวกปลาตัวเล็กหรือมั้งพี่ข่าว
ใช่ตัวเล็ก
นะตัวลำธารนี้ปลาตัวใหญ่ไม่ค่อยมีเลย
เราก็มันเลี้ยงคนเรา
ใช่ชอบก็เห็นเมื่อไหร่แล้วก็บ่ได้
เราเนี่ยก็เราก็
เดินพาดูกูนะ
ไม่เสียไม่เสีย
อืม
拿回来拿，拿拿拿拿，
เหรอ
我看了，
เหรอ
我看了。
โอ้โห ดูเขาหนีบผมด้วยครับพี่ๆนะเขาใช้กล้ามของเขาเนี่ยหนีบผมด้วย ตัวใหญ่จริงๆเลยกุ้งตัวนี้ ปล่อยไป เนี่ยเก้พายายองโจ
给他帮你了。
อ๋อ
为了摸个太阳，太阳给他的。
เนี่ยไม่ละกันเหรอ
没个位，没我
อ๋อ
没啥个那个不我
นะครับผมได้ถามนะเขาไปว่า มานานหรือยังนะครับน้าเขาบอกว่าเพิ่งมาวันนี้
他养莫会啊也。
นะครับผมแล้วก็ได้ถามต่อไปว่านอนคนเดียวเหรอ นะครับน้าแกก็ได้บอกว่านอนท่านเดียวนะครับ แหม อังมีวะอังโจ
เอา
อังเศร้า นี่แกงหน่อไม้นะครับนำมาให้น้าแก โอ้โหฟืนนี่อุ่นเลยเนี่ย <laughs> ทั้งคืนแหละแบบนี้
อย่ามึงว่าอย่ามึงว่า
อามีบ้องอยู่
ฮะ
不打怪
ไม่ใช่
在
ใส่
เออ
มันเลยพอกันนี่คือหมอแมว
<laughs> ไอ้นี่ วอสก้า บอสก้าตาลวงข้าว
ก่อนนะเป่าเยอะนะ
แถวๆนี้นะ
哦，你看他，
ใช่เขาช็อตนะระเบิดพุท
嗯，
ระเบิดปองอ่ะแป๊กบุ้มเรียบร้อย
อ๋อระเบิด
没得敲到不？
ระเบิดปองไง
打那个快点那么了呢？
ลูกบอลไง
พี่ปองอ่ะก็
要不来就不来个，
แสดงว่า
ก็
要就会。
ไอ้เส้นร่องห้วยนี่เมื่อก่อนปลาเวียนเยอะ
เยอะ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 
ตัวใหญ่ๆอะนะ
ใช่
อันนี้ไม่มีละ
ตอนนี้ไม่มีแล้วเยอะเพลไป
สมัยก่อนนะพุทธตัวนี้
เลยเอาก็อยู่เยอะเพลดนอนอยู่นอนอยู่เอาก็อยู่
มีแต่ข้างนะมีแต่ข้างอ่ะ สมัยก่อนนะ สมัยก่อนมีแต่ข้าง
ตอนนี้ชอได้ด่าดิ
ถ่ายล้อมึงโจ
เออทำละ
ครับผม
ครับ
โมใส่อ่ะใส่หนูวะ
ฮะอุบลทำ
ไปครับ
เราถ้าอยากกินนี่ก็พลือ
เดี๋ยวเราจะ
แต่ช่วยต้องเราด้วย
กลับยังกระต๊อบ
เอาไปเอาไป
คุณลุงแล้วนะครับผม โดยนะเข้ามา
我过来，我到
พักคืนเดียวนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยจะกลับ อยากจะบอกว่าตอนนี้เพิ่ง ทุ่มครึ่ง บรรยากาศเย็นมากๆนะครับ ร่องน้ำลำธารที่ได้ข้ามเนี่ยโอ้โห น้ำนี่เย็นเฉียบเลย นะครับเดี๋ยวต้อง กลับไปสุมไฟสักหน่อยแล้วก็น่าจะ ขดในผ้าห่มกันแล้วครับพี่ๆอากาศเย็นนะ
เดือนสี่ก็วางได้แล้ว เดือนสี่นะเรื่องวางผ่าแล้ว วาง ใช่ไหม วางปุ๊บเนี้ยพูดเอ้ย อันนี้เดือนหนึ่ง สวย ไร้เก่าเหมือนกับเปรียบเลย
เหมือนกันเลย
เหมือนกันดิกลับมานะ
โอเคพี่
นะ
ผมผ้าห่มดีๆนะหนาวคืนนี้
หนาวหนาวมากเลย จะกลับแล้ว
โอเคพี่ถ้ายังไงพรุ่งนี้เช้าเจอกันไหม
โอเค
ในคืนนี้นะครับผมจะนอนที่กระต๊อบหลังนี้เพียงลำพังนะครับ ส่วนพี่ขาวได้กลับไปนอนที่กระต๊อบบ้านป่าคนเดียวเช่นกันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยต้องตื่นลุกขึ้นเก็บผักแต่เช้าเลยนะครับ ที่จริงก็จะนอนอยู่กับผมนี่แหละนะครับแต่ว่าคุยไปคุยมาแล้วพรุ่งนี้ แกมีงานที่ต้องทำอีกนะครับเขาไล่เก็บผักอะไรอีกนะครับผมก็เลยให้แกกลับไปนอนที่กระต๊อบดีกว่า นะครับ ทีแรกก็จะชวนผมไปนอนเช่นกันแต่ผมตั้งใจที่จะมานอนกระต๊อบที่นี่คืนนี้แล้วนะครับผมก็ไม่ไปดีกว่านะครับเพราะว่า จะมานอนละนะครับคงไม่ไปละนะครับพี่ๆ <coughs> อากาศเย็นใช้ได้เลยนะเวลานี้เนี่ยคือเพิ่งจะ สองทุ่มครึ่งเองนะครับยังไม่สามทุ่ม คาดว่าดึกๆนี้น้ำค้างน่าจะแรงใช้ได้เลยครับพี่ๆ อรุณสวัสดิ์นะครับพี่ๆทักทายกันในเช้าวันใหม่ในกระต๊อบหลังนี้ด้วยนะครับ เป็นกระต๊อบที่เงียบมากๆเลยเมื่อค่ำคืนนี้ที่เราได้นอนไปนะครับผม มีแต่เสียงหยดน้ำค้างที่หยดลงกระทบหลังคาผ้าใบ ด้านบนนี้เท่านั้นนะครับ ไม่มีลมพัดไม่มีอะไรเลยนะครับผม ก็ช่วงเช้านี้ตั้งใจจะตื่นมาแต่เช้าสักนิดนึง นะครับมาถ่ายภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันแต่ไม่ไหวจริงๆครับพี่ๆผมเองก็ต้องขดอยู่ด้านบนที่นอนนี้นะครับ เกือบจะ7 โมงเช้าด้วยกันที่จะลุกขึ้นมา สุมก่อไฟผิงไฟณจุดแห่งนี้นะครับ ได้กองไฟขึ้นมาหนึ่งข้อยังชั่วหน่อย ตอนนี้ 7:45แล้วนะครับใกล้8 โมงเช้าแล้ว เป็นช่วงเวลาที่ใกล้จะสายแล้วนะครับ โดยพี่ขาวน่าจะ ตื่นไปเก็บผักแต่เช้าตรู่แล้วแหละนะครับเดี๋ยวก่อนเดินทางกลับจะแวะไปหาแกหน่อย ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ เก็บของสัมภาระเตรียมพร้อมที่จะเดินทางออกจากกระต๊อบกลางป่าแห่งนี้กันแล้วนะครับ เป็นการมานอนกระต๊อบที่ บรรยากาศแสนที่จะเยือกเย็นกันเลยทีเดียว เมื่อค่ำคืนนี้ที่เราได้นอนไป นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนผมจะเดินทางกลับเนี่ย ผมจะแวะไปหาพี่ขาวที่บ้านป่าหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าแกอยู่หรือเปล่า หากไม่อยู่อย่างไรก็คงจะตีขึ้นบนสันเขา นะครับ เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านกันต่ออีกทีหนึ่ง คลิปครั้งนี้ผมจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็คลิปหน้าจะพาทุกท่านเดินทางไปที่ป่าแห่งไหนนะครับทำคลิปรูปแบบไหนกันต่อก็ ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ในวันนี้เองผมต้องขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีนะครับผม